สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถยนต์คัดพิเศษเกรด A ตัวพิเศษประวัติสวยๆ อยากจะนำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์ยอดนิยมของร้านเรานะครับ มีมากี่คันก็หมดไป ต้องบอกว่ามีมากี่คันก็หมดไปนะครับ เอามาเป็น สิบ ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับผม คันนี้คือ Honda City ปี สองพันสิบสาม Minor Change เรียบร้อย รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม และที่สำคัญจัดมาให้ทั้งทีต้องจัดแบบตัวพิเศษ คันนี้คือตัวแต่ง Modulo เดิมๆจากโรงงาน หนึ่ง ใน สองพัน คันเท่านั้นที่ Modulo Collab เป็น Complete Car กับ Honda ผลิตออกมานะครับผม คันนี้ก็จะมีชุดแต่งของ Modulo สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับผม ภายในที่เป็นสีดำแบบผ้าแต่เป็นแบบสไตล์ Alcantara ซึ่งใครจะเอาไปแต่งแบบ Modulo ข้างนอกแต่งได้ครับ แต่มันเป็นของปลอม และที่สำคัญมันมี number ที่ run จาก Modulo นะครับ Modulo run ออกมาเลยนะครับ คันนี้เป็นคันที่ สองร้อย กว่านะครับ คันที่ สองร้อย กว่าจาก สองพัน คันเท่านั้นเองนะครับ จะเล่นทั้งทีเล่นแบบ Modulo คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เอาไปใช้งานนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆ รถรุ่นเดียวกันราคาร่วงไป แต่ตัว Modulo ก็ยังราคาแข็งอยู่ เพราะว่าเป็นรถที่เป็น complete car แต่งออกมาเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ คันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว เก็บสีให้ใหม่นะครับ แต่ไม่ได้เก็บสีเก็บริ้วรอยให้ใหม่นะครับ เก็บช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ ถอดซักถอดฟอกถอดสปานะครับผม ติดฟิล์มแบบคาร์บอนเขียวเซรามิกใหม่รอบคันนะครับ เพื่อความลงตัวความเป็นสปอร์ตนะครับผม ภายในจะเป็นกำมะหยี่เดิมจากโรงงานสไตล์แบบ Alcantara นะครับผม มันไม่ได้ซีดนะครับ ถ้าเอามือลูบเนี่ยมันก็จะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบสไตล์ Alcantara Alcantara นี่จะอยู่ในพวกรถหรูต่างๆนะครับผม รถสปอร์ตหรูต่างๆนะครับผม อันนี้จะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าก็จริงแต่เป็นสไตล์แบบ Alcantara นะครับผม พวงมาลัยมีแอร์แบ็กมี multifunction ที่พวงมาลัย เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานเข้าสู่บริการทุกระยะนะครับผม นี่นะฮะวิทยุเดิมจากโรงงานเล่น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผม มีแอร์แบ็กพวงมาลัย มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง คันนี้เพจของ Modulo สอง ลำดับที่ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นคันที่ สองร้อยหกสิบแปด จาก สองพัน คันนะครับ ภายในต่างๆที่มีการถลอกปอกเปิดเราจัดการให้ช่างที่เป็นทำ interior เกี่ยวกับภายในมาทำให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสวยงามใกล้เคียงรถใหม่ป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ปุ่มต่างๆ ไม่มีการลอกแต่อย่างใด เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม ถือว่าไม่เยอะนะครับ รถใช้งานและรถ service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างด้วยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม บางคนบอกว่าฉันเอาไปแต่ง Modulo เองก็ได้ บางครั้งพี่ไปหาผ้าตรงรุ่นแบบนี้มันหาไม่ได้นะครับ มันหาไม่ได้จริงๆนะครับผม นี่นะฮะเพราะว่ามันผลิตมาแค่ สองพัน คัน และคันนี้เป็นหนึ่งใน สองพัน คัน ผมบอกเลยสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ให้เกรดแบบ A แบบ A A A แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมนี่นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับสำหรับรถรุ่นนี้กว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนนะครับ จุใจเลยนะครับ สามารถให้เด็กลงไปนอนได้เลยนะฮะรางน้ำฝนซ้ายขวานะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ไม่มีการกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะครับน็อตไม่แกะสักตัวนะครับ หลุมอะไหล่ไม่มีการพ่นสีอุดสีแต่งสีแต่อย่างใด ไม่มีการอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับยาแนวคราบกาวทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบแผ่นไม้รองถาดอะไหล่ยังอยู่ในสภาพที่ดีตัวนี้เป็น minor change หรือไฟสองขีดที่เขาเล่นกันแล้วเรียบร้อยด้วยนะฮะสวยงามจริงๆนะครับ และที่สำคัญคันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานและยางเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ วิ่งมายังไม่ถึง หมื่น กิโล สามารถใช้งานได้เลย สี่ห้า ปี ห้าหกหมื่นโล สบายๆ โดยที่พี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นข้อด้อยของรถซิตี้รุ่นนี้ทุกคันที่เป็นนะครับ พวกยางขอบตัวเนี้ยจะ ยุ่ยสลายนะครับ จะยุ่ยสลายแต่คันนี้ถูกฟื้นฟูใหม่แล้วทั้งคันนะครับ ถูกจัดการเปลี่ยนใหม่แล้วทั้งคันในศูนย์นะครับ ของแท้นะครับผมสภาพดีมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีสดสวยสดสมบูรณ์นะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอาดเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคันหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงาน เป็นเครื่อง i-VTEC น้ำไม่ดันควันไม่ไหลฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานครับผมนี่นะฮะสามารถวิ่งทางไกลได้เลยนะครับผมลูกค้าเราคันล่าสุดเพิ่งวิ่งไปจังหวัดสกลนะครับ มาซื้อที่ร้านวิ่งสกลนะครับ อีกคันหนึ่งก็วิ่งไปที่จังหวัดลำพูนนะครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้อยู่ไกลขนาดไหน ก็สามารถขับถึงแน่นอนนะครับ สามารถขับทางไกลได้เลยนะครับผมถ้าขับไม่ถึงเอามาคืนเราได้เลยนะครับ การันตีว่าซื้อไปขับขี่ถึงบ้านแน่นอนนะครับ และซื้อไปใช้งานได้เลย โดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับพี่ๆนี่นะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะพวงมาลัยเราก็จัดการนี้นะครับ ปกติพวงมาลัย Honda จะลอกนะครับ จะถลอกใช่ไหมอันนี้เราเย็บเป็นหนังให้เลยนะครับ ผมนี่นะฮะลงตัวสวยนะครับผม นี่นะฮะเอาไปพร้อมใช้งานอย่างที่บอกซื้อรถกับ IZE USED CAR ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อม ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลย โดยที่ยังไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติม บางคนถามว่าพี่ครับน้ำมันเครื่องนี่ครับยังไม่ถึงคราวนะครับ ยังใช้ได้อีก สามสี่ พันโลนะครับเพิ่งจะถ่ายมาเมื่อตอนปลายปี สองห้าหกเจ็ด อันนี้เพิ่งเดือนสามเองนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ สามสี่ พันโลหรือ สองสาม เดือนสบายๆนะครับ ไม่ต้องถ่ายนะครับผมของหลงของเหลวนะครับ ยังไม่ต้อง set zero นะครับ หรือถ้าไม่สบายใจถ่ายใหม่ก็ไม่แค่ก็ไม่กี่บาทเองนะครับผมเข้าบีควิกถ่ายน้ำมันเครื่องที เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีโปรด้วยนะฮะนี่นะฮะ Honda เป็นรถที่อึดถึกทนประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกอะไรก็ไม่แพงนะครับ น่าใช้งานนะครับ เป็นรถแบบ user friendly นะครับ ใช้คำว่า user friendly เพราะว่าเป็นรถที่ คนนิยมใช้งานรูปโฉมทันสมัย ลงตัวสวยสดงดงามทรงแบบสปอร์ตแบบซีดานแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นชุดแต่ง Modulo Complete Car เดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมรีบจับรีบจองดูรถไม่เป็นพาเพื่อนมาช่างมาช่วยตรวจสอบ อยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้เรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่านนะครับผมนี่นะฮะอยากได้รีบจับรีบจองนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับพลาดคันที่แล้วคันนี้ก็มีมาก็อย่ามาพลาดมันซ้ำๆไปนะครับผมและก็ฝากเตือนกันไว้ว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะ ระวังจะเจอมิจฉาชีพ อย่าเอารถร้านเราไปเปรียบเทียบราคากับมิจฉาชีพนะครับ เพราะมิจฉาชีพมีแค่รูปไม่ได้มีสินค้า ร้านเราเอาไปเปรียบเทียบกับราคาในตลาดเราไม่ได้แพงนะครับ เราขายไม่แพงจริงๆ ไม่งั้นลูกค้าเราไม่เยอะครับ เราขายไม่แพงจริงๆ ต้องบอกเลยว่าเราขายรถไม่แพง ขายคุณภาพกับราคาคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่เสียไปแน่นอน ขอบคุณครับ